สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณร้าน นี่ครับชื่อร้าน เนื้อแท้ลาบก้อยนะครับนี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะครับ มีหลายอย่างนะครับมี ลาบเนื้อก้อยเนื้อ ต้มเนื้อทั้งขมและไม่ขมนะครับราคาก็ประมาณนี้เลยนะเริ่มต้นที่80 บาทนะครับ แพงสุดก็จะที่ประมาณ120 บาทนะครับ แล้วก็ จะเป็นเบอร์โทรของทางร้านนะครับ นี่ก็ดูบริเวณ หน้าร้านจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะมีเมนูใหญ่ๆอยู่มุมโน้นนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นหน้าร้านนะครับหน้าร้าน ลานจอดรถกว้างนะครับตรงนี้นะครับ เปิดตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับ พี่น้อง นี่เราก็สั่งไปแล้วหลายเมนูนะครับ สั่งไปประมาณ 3 เมนูนะครับมา2 คนนะครับ เดี๋ยวรอ อาหารมาเสิร์ฟนะครับแล้วเราก็จะ รีวิวอีกรอบนึงนะครับร้านเนื้อแท้ลาบก้อยอยู่ที่ ตำบลนาอานนะครับอำเภอเมือง จังหวัดเลยครับ มาแล้วพี่น้องเอ้ยลาบเหนียวนะครับ โอ้เป็นตาแซ่บ นี่ก็เป็น เมนูสุกนะครับเป็นอุเนื้อนะครับเป็นอุเนื้อ ก็จะเป็นผักตามฤดูกาล นี่ลูกโดด ผักกาดหินพี่น้องนี่ ผักกาดหินผักกาดหิน มีกระเทียม นะเหลืออีกหนึ่งเมนูคือย่างรวมนะครับ ย่างรวม อีกหนึ่งเมนูพี่น้องนี่ จะเป็นย่างรวม